หนึ่งสองสาม ไปแกะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ได้ตำกุ้ง ตำกุ้งเล็บมือนางนะพี่น้องตำกุ้ง ตีนไก่ สุดแซ่บ แกมกับแคบหมูครัวแม่ยุพี่น้องผู้สนับสนุนช่อง เป็นให้การสนับสนุนหลัก มาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายอย่าห่าง สีมึงดูมันเป็นแซ่บบ่ อืม หมูเป็นเป็นพี่น้องมาจากโลตัส แซ่บนะครับ ผักกับแกงมาเต็มถาดที่ครับพี่น้อง ที่เด็ด
บอกก่อน
เข้ากัน เข้ากันน้ำลำ อืม อืม มีจะขายยังไงพี่น้องเฮ้ย อืม
ตาเชือก
<laughs> ขอซาครับพี่น้อง ใส่ข้าวแคบหมูครับ
ต้องอย่าขี่หมาฉันค่ะ หมาฉันจะ อืมที่ขี่เลยค่ะ ขี่ rocket ของฉันเลยค่ะ rocket ของฉัน จะขับบินไปเลยค่ะ คุณต้องเหยียบ
อืม นี่จะขาวล้วนพี่น้อง เออ สวัสดีผักกับผักแกงมอมี่พี่น้องเลี้ยงที่เดินทางไกล ไปทางศรีสะเกษ เตรียมใบตุ่มกา กลัวไปอยู่แล้วพี่น้องนะ เดี๋ยวที่ปักหมุดไว้ให้นะ ไม่หลายสูตร อร่อยมากเลย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเออ กินนกพียันมาพี่น้อง อืม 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 น่าอร่อยมากเลย อืม แซ่บมาก แซ่บมากมายมหาศาล อืม กินแซ่บเหมือนไว้พี่น้อง อืม อืม จับไป เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้นน้องไว้ทำนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วทุกนี่แล้วคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยเงินไหลกองทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนถูกหวยรวยเบอร์ตลอดปีตลอดไปสวัสดีครับ